ฝันเห็นดอกฝิ่น เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับ มีความคิดที่อยากจะหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับ หรือว่าอาจจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ เพื่อเห็นนะครับข้อแตกต่างระหว่างปัจจุบันอนาคตนะครับ และก็อดีตที่ผ่านมานะครับ หากมีปัญหาในช่วงนี้ก็ท่านควรจะลองนะครับในเรื่องของวิธีใหม่ๆนะครับ เพื่อว่าจะหาทางแก้ไขนะครับ ปัญหาเดิมๆที่ซ้ำๆนั่นถ้าเรายังมัวแก้ไขโดยวิธีเดิมแน่นอนว่าปัญหาเดิมๆก็จะไม่ทุเลาเบาบาง เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดอะไรใหม่ๆ เพื่อสามารถที่จะแก้ไขปัญหาดั้งเดิมที่เกิดซ้ำๆกันนะครับ ในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือว่าการที่อยากจะเสี่ยงนะครับทำอะไรนะครับ ก็ควรประเมินดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะเสี่ยงนั้นนะครับ มันเหมาะที่จะเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ว่าเสี่ยงไปแล้วนะครับ มันจะมีผลกระทบนะต่อตัวเราต่อครอบครัวต่องานในหน้าที่อย่างไรนะครับ ขอให้ท่านรอบคอบนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะตัดสินใจปุ๊บปั๊บทำนู่นทำนี่ไปเลยนะครับ แล้วก็เกิดข้อเสียหายตามมาตรงนี้ก็ต้องตามแก้ไขกันอีก เพราะฉะนั้นขอให้รอบคอบนะครับ แล้วก็ การมีโอกาสนะครับที่จะดำเนินการต่างๆไปนะดีนะแต่ว่าต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะดำเนินการใดๆไป ใบที่สองนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับท่านมีโอกาสดีหลายอย่างเข้ามาในชีวิตเลยนะครับ หากก่อนนี้หน้านี้นะครับท่านมีอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับ ขอให้รู้เลยว่านะครับกำลังมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องงานท่านก็จะมีโอกาสดีๆนะครับ เป็นเรื่องของความก้าวหน้าในสายงานของท่านนะครับ อาจจะได้ปรับเงินเดือนหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ การเงินก็จะเป็นระยะเวลาที่มีความคล่องตัวทางการเงินมากขึ้นนะครับ ถ้ามีปัญหา ทางการเงินอยู่นะครับ ก็จะมีลู่ทางทำให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ความรักนะครับก็มีโอกาสนะประสบความสำเร็จในเรื่องของรักครั้งใหม่นะครับ ในคนที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเข้ากันกลับมาสมหวัง สดชื่นกันอีกครั้งนะครับ หรือใครนะครับอยากได้ลูกได้เต้า ตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีบุตร ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกมีความสิ้นหวังนะครับในหัวใจท่านเกิดขึ้นนะครับอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้านะครับรู้สึกผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรักนะครับอาจจะรู้สึกว่าท่านก็จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วนะครับในจุดนี้นะครับจริงๆมีถ้วยที่ตั้งอยู่อยู่นะครับแต่ว่าท่านมัวแต่ไปสนใจในถ้วยที่ล้มลงนะครับก็เหมือนกับเราจมอยู่ในข้อผิดพลาดนะครับโดยที่มองไม่เห็นข้อดีหรือความดีที่เหลืออยู่นะครับขอให้ท่านพยายามเปิดใจยอมรับว่าอดีตนะครับถ้วยมันล้มไปแล้วแล้วก็หยิบมันขึ้นมานะครับแล้วก็เทน้ำลงไปอีกมันก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับอย่าไปคิดอะไรที่คอยซ้ำเติมจิตใจตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้นะครับสิ่งเก่าๆย้อนกลับมาคิดย้อนไปย้อนมานะครับอยู่แบบนี้นะครับแทนที่จะมีประโยชน์แทนที่จะใช้เวลานะครับให้มีค่ากับตัวเองนะครับในเรื่องของความรักนะครับบางครั้งท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับยังหาจุดลงตัวไม่ได้นะครับยังต้อง ดูกันไปนะครับว่าจะมีโอกาสสมหวังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือพยายามนะครับอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าคิดมากจนเกินไปนะครับท่านก็จะเกิดปัญหานะในด้านของจิตใจในด้านของร่างกายนะครับรวมไปถึงท่านอาจจะหงุดหงิดแล้วก็วีนใส่คนรอบข้างได้ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรกับชีวิตท่านมากนักนะครับชีวิตก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับสบายๆมีโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจหรือใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะครับหากมีเรื่องอึดอัดใจนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความวิตกกังวลในใจแต่ว่าก็ไม่อาจแสดงให้คนอื่นรู้เห็นได้นะครับเรื่องงานในช่วงนี้ก็จะมีอารมณ์เบื่อๆหน่ายๆบ้างนะครับเป็นระยะระยะนะดังนั้นก็ระมัดระวังนะครับพอเบื่อๆแล้วมันจะทำให้งานช้าลงนะครับแล้วก็ส่งงานไม่ได้ตามกำหนดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็ท่านอาจจะฝืนใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับถึงแม้งานน่าเบื่อท่านก็ต้องส่งงานให้ก่อนกำหนดหรือว่าอย่างน้อยก็ให้ทันตามกำหนดนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับในช่วงนี้ก็ เข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ว่าก็อย่าใช้เงินเกินตัวหรือว่าฟุ่มเฟือยมากนักนะครับเรื่องความรักนะครับก็ระมัดระวังอารมณ์แปรปรวนของท่านนะครับเพราะอาจจะทำให้คนรักสับสนในตัวท่านได้นะครับควรมีโอกาสก็ลองเปิดใจคุยกันนะครับอย่างตรงไปตรงมาก็อาจจะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขศูนย์ หมายเลขสิบเก้า หมายเลขห้า หมายเลขสิบสี่ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขศูนย์ หมายเลขห้า หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบเก้า